ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai Auto Force วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเครื่องบินขับไล่ที่ถือว่าเป็นตำนานและยังคงครองตลาดมาจนถึงปัจจุบันอย่าง F-16 Fighting Falcon หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Viper ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีการใช้งานมากที่สุดในโลก และแน่นอนว่ากองทัพอากาศไทยเองก็มีการประจำการใช้งาน F-16 อยู่เช่นเดียวกัน F-16 ถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ 1970 ก่อนที่การผลิตจะถูกโอนย้ายไปยังบริษัท Lockheed Martin ในเวลาต่อมาจุดเด่นที่ทำให้ F-16 แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆในยุคนั้นคือการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบาใช้เครื่องยนต์เดียวทำให้ต้นทุนในการบำรุงรักษาต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ที่ใช้เครื่องยนต์คู่และยังสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายชนิดได้ครบถ้วนทั้งอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นและอากาศสู่ทะเล สำหรับสมรรถนะของ F-16 ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 2 หรือประมาณ 2,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้สูงสุดกว่า 15,000 เมตร มีรัศมีการรบมากกว่า 500 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับภารกิจและอาวุธที่ติดตั้งระบบการบินของ F-16 นั้นใช้เทคโนโลยี Fly-by-Wire ซึ่งช่วยให้การควบคุมทำได้อย่างแม่นยำ และยังมีคอกพิทที่ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระนักบินอย่างดี เบาะนั่งเอียงประมาณ 30 องศาเพื่อลดแรงจีทำให้นักบินสามารถทนต่อแรงกดดันสูงขณะทำการรบได้ดียิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ F-16 ได้รับความนิยมคือความสามารถในการอัปเกรดและปรับแต่งตลอดช่วงเวลาที่ประจำการตัวอย่างเช่น F-16 บล็อกเศษ 50/52 บล็อก 60 และบล็อกเศษ 70/72 ซึ่งเป็นรุ่นล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาให้มีเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยมากขึ้น และรองรับการใช้อาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ๆได้หลากหลายชนิดโดยเฉพาะบล็อกเศษ 70/72 ที่ถูกเรียกว่า F-16V ซึ่งมาพร้อมเรดาร์แอน APG 83 SABRAESA ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น หลายเป้าหมายพร้อมกันและมีความทนทานต่อการรบกวนสัญญาณสูง ในด้านสมรรถนะการรบ F-16 ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความสมดุลระหว่างการโจมตีทางอากาศและทางพื้นดิน สามารถติดตั้งขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM สำหรับการต่อสู้ทางอากาศรวมถึงอาวุธนำวิถีอย่าง AGM-65 Maverick และระเบิดนำวิถี JDAM สำหรับโจมตีเป้าหมายบนพื้นดินความสามารถแบบ multirole หรือปฏิบัติการได้หลายภารกิจในลำเดียวทำให้ F-16 เป็นที่ต้องการของหลายประเทศ หากพูดถึงราคานั้น F-16 มีความหลากหลายตามรุ่นและการอัปเกรดสำหรับรุ่นพื้นฐานในยุคแรกราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 18-20 ล้านดอลลาร์ แต่หากเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง F16V Block 70/72 ราคาจะอยู่ราวๆ 60-70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือประมาณ 2,200 ล้านบาทขึ้นไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจการจัดซื้อว่าแต่ละประเทศเลือกอาวุธและระบบเสริมอะไรบ้าง หากรวมการฝึกนักบินการบำรุงรักษาและอะไหล่สำรองราคาจะพุ่งไปถึง 100 ล้านดอลลาร์ได้ไม่ยาก สำหรับประเทศไทยกองทัพอากาศไทยได้มีการใช้งาน F-16 มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 โดยได้รับมอบเครื่องบินล็อตแรกจำนวน 12 เครื่องและต่อมาก็มีการจัดหามาเพิ่มเติมในหลายรุ่น ทั้งจากสหรัฐอเมริกาโดยตรงและจากการจัดซื้อในโครงการพีซนเรศวรและพีซคาวินทำให้ปัจจุบันไทยมี F-16 ประจำการอยู่หลายฝูงบินที่กองบิน 1 โคราชและกองบิน 4 ตาคลี แม้ว่า F-16 ของไทยจะมีอายุการใช้งานมานานหลายสิบปีแล้ว แต่ก็ยังคงได้รับการปรับปรุงสมรรถนะอย่างต่อเนื่อง เช่นการติดตั้งระบบเรดาร์ใหม่ระบบอาวุธที่ทันสมัยขึ้นและการซ่อมบำรุงเชิงลึกเพื่อยืดอายุการใช้งาน อย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าด้วยอายุที่มากขึ้น F-16 ของไทยบางลำก็เริ่มมีข้อจำกัดทางด้านโครงสร้างและสมรรถนะ ซึ่งทำให้เกิดการถกเถียงในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ๆ เช่น F-35 หรือ Gripen รุ่นเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม F-16 ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในหลายประเทศ เนื่องจากมีราคาที่ถูกกว่าเครื่องบินขับไล่ยุค 5 อย่าง F-35 แต่ก็ยังมีขีดความสามารถเพียงพอสำหรับการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะรุ่น F-16V ที่มีเรดาร์ AESA และระบบเอวิโอนิกรุ่นใหม่สามารถทำงานร่วมกับระบบรบสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากสมรรถนะทางการทหารแล้ว F-16 ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศ หลายประเทศที่ใช้งาน F-16 สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลฝึกซ้อมร่วมและสร้างมาตรฐานการปฏิบัติที่ใกล้เคียงกันได้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในยุทธศาสตร์ความมั่นคงระดับภูมิภาค เมื่อมองในเชิงเศรษฐกิจราคาต่อชั่วโมงบินของ F-16 นั้นถือว่าค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่โดยประมาณการอยู่ที่ 8,000 ถึง 12,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ซึ่งถูกกว่า F-35 ที่สูงกว่า 30,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง และยังถูกกว่าเครื่องบินขับไล่ 2 เครื่องยนต์อย่าง F-15 หรือ Eurofighter อีกด้วยทำให้ประเทศที่ต้องการสมดุลระหว่างงบประมาณและสมรรถนะการรบเลือก F-16 เป็นตัวเลือกหลัก ในปัจจุบัน F-16 ยังคงมีสายการผลิตต่อเนื่องโดยเฉพาะที่โรงงานของ Lockheed Martin ในรัฐเซาท์แคโรไลนาและยังมีลูกค้าใหม่อย่างบัลแกเรีย บาเรนสโลวาเกียรวมถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างอินโดนีเซียที่กำลังพิจารณาการจัดซื้อ สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าแม้จะถูกออกแบบมานานกว่า 40 ปีแต่ F-16 ก็ยังคงทันสมัยและตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพอากาศหลายประเทศ หากเปรียบเทียบกับคู่แข่งในภูมิภาค เช่น J-10C ของจีนหรือ Gripen ของสวีเดน F-16V ถือว่ามีความสามารถทัดเทียมหรือเหนือกว่าในบางด้าน โดยเฉพาะระบบเรดาร์ AESA และเครือข่ายการสนับสนุนที่กว้างขวาง ข้อได้เปรียบอีกอย่างคือจำนวนประเทศที่ใช้งาน F-16 มีมากทำให้อะไหล่การบำรุงรักษาและการฝึกอบรมมีต้นทุนที่ต่ำกว่าและสะดวกกว่าเครื่องบินที่มีใช้น้อยประเทศ สรุปแล้ว F-16 Fighting Falcon ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคุ้มค่า เหมาะสมกับการใช้งานของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่มีเทคโนโลยีล่องหนแต่ในแง่สมรรถนะความคล่องตัวราคาและความพร้อมใช้งานถือว่ายังตอบโจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในยุคที่หลายประเทศต้องคำนึงถึงงบประมาณการป้องกันประเทศ การที่ F-16 ยังคงถูกเลือกใช้งานอย่างแพร่หลายคือเครื่องพิสูจน์ว่าเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ใช่แค่ตำนาน แต่ยังคงเป็นกำลังสำคัญในสนามรบจริง อีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเกี่ยวกับ F-16 คือความสามารถในการปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องแม้ว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะถูกออกแบบมานาน แต่การที่ Lockheed Martin ยังคงพัฒนารุ่นใหม่ๆทำให้ F-16 ไม่เคยตกยุคระบบเรดาร์ AESA ที่มีความสามารถตรวจจับได้ในระยะไกลกว่า 160 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าหมายพร้อมกันทำให้ F-16V เป็นคู่แข่งที่น่าเกรงขามแม้จะต้องเจอกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของประเทศคู่แข่ง ในด้านโครงสร้าง F-16 ใช้วัสดุผสมที่ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ปีกมีการออกแบบให้เป็นแบบ Blended Wing Body ที่เชื่อมเข้ากับลำตัวอย่างเนียนตา ทำให้มีความคล่องตัวสูงและสามารถทำมุมร่อนหรือมุมเลี้ยวที่รุนแรงได้โดยไม่สูญเสียการควบคุม สิ่งนี้ทำให้ F-16 มีชื่อเสียงในด้านการดวลกลางอากาศแบบ dogfight ว่าสามารถหมุนเลี้ยวและตอบสนองได้รวดเร็ว คอกพิทยังถือว่าเป็นหนึ่งในจุดขายของ F-16 เพราะถูกออกแบบให้เน้นการมองเห็นรอบทิศ นักบินสามารถมองออกไปได้เกือบ 360 องศาทำให้ได้เปรียบในการสังเกตศัตรู และระบบควบคุมที่ใช้คันบังคับด้านข้างหรือ Side Stick Controller ก็ช่วยให้นักบินควบคุมได้ง่ายและลดความเหนื่อยล้าเมื่อทำการบินระยะยาว ในเชิงยุทธศาสตร์ F-16 ยังเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ผ่านการรบจริงมากที่สุดในโลก ตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามบอลข่านสงครามในอัฟกานิสถานไปจนถึงปฏิบัติการล่าสุดในตะวันออกกลาง ทำให้เป็นเครื่องบินที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือ และยังมีข้อมูลเชิงลึกมากมายที่ถูกนำมาปรับปรุงการใช้งานในรุ่นใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อพูดถึงต้นทุนต่อการครอบครองและใช้งาน F-16 นั้นประเทศต่างๆมักมองว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด เพราะแม้ราคาต่อเครื่องของ F-16V จะสูงกว่า 60 ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อเทียบกับ F-35 ที่มีราคากว่า 90-100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องและมีค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาที่สูงมาก F-16 ยังคงเป็นเครื่องบินที่ให้สมดุลระหว่างงบประมาณและสมรรถนะได้ดีกว่า ในส่วนของกองทัพอากาศไทย F-16 มีบทบาทสำคัญมากว่า 30 ปีและยังคงเป็นกำลังหลักในหลายภารกิจ การบินลาดตระเวนการสกัดกั้นไปจนถึงการซ้อมรบร่วมกับประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกา และสิงคโปร์แม้ว่าไทยจะมีเครื่องบิน JAS 39 Gripen เข้ามาประจำการแล้วแต่ F-16 ก็ยังคงเป็นหัวใจหลักเพราะจำนวนที่มากกว่าและการใช้งานที่ยืดหยุ่นกว่า อนาคตของ F-16 ในกองทัพอากาศไทยอาจจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเรื่องการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ แต่ก็มีแนวโน้มว่าหากไทยยังคงใช้งบประมาณที่จำกัด F-16V จะเป็นตัวเลือกที่ถูกพิจารณาเนื่องจากราคาต่ำกว่า F-35 และมีระบบอาวุธที่ทันสมัยเพียงพอสำหรับการป้องกันประเทศ จุดที่น่าสนใจอีกอย่างคือการบำรุงรักษาและอะไหล่ของ F-16 ไม่ใช่เรื่องยากเพราะมีเครือข่ายการสนับสนุนทั่วโลก มีโรงงานที่ยังคงผลิตชิ้นส่วนและยังมีศูนย์ซ่อมบำรุงในหลายประเทศที่สามารถรองรับได้ หากเกิดความเสียหายหรือมีความจำเป็นในการยืดอายุการใช้งาน นอกจากนี้ F-16 ยังสามารถติดตั้งอาวุธนำวิถีสมัยใหม่อย่างระเบิดนำวิถีเลเซอร์ปาเวหรือระเบิดนำวิถีดาวเทียม JDAM ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทำให้สามารถทำการโจมตีได้แม่นยำในทุกสภาพอากาศ และยังรองรับการติดตั้งพออดสอดแนม พออดชี้เป้าและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้อยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่ เมื่อพิจารณาในมิติทางการเมืองการเลือกใช้งาน F-16 ยังช่วยให้ประเทศผู้ใช้งานมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญ โดยเฉพาะประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้องการสร้างสมดุลกับอำนาจทางทหารของจีน กล่าวได้ว่า F-16 Fighting Falcon ไม่เพียงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่าในเชิงราคาและสมรรถนะ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศ ความยืดหยุ่นในการใช้งานและความทนทานที่พิสูจน์มาแล้วกว่า 40 ปีในสนามรบทั่วโลกแม้ว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาไปสู่ยุคของเครื่องบินล่องหน แต่ F-16 ก็ยังคงครองตำแหน่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ได้รับความนิยมที่สุดและอาจยังอยู่ในสมรภูมิไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า